Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Why No Life กันอีกเหมือนเดิมนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในช่วงวันว๊างว่างกันอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้นะคะซีรีส์ที่แอดกำลังจะกล่าวถึง บอกได้เลยว่าแอดให้เป็นซีรีส์ที่บทดีมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นซีรีส์ที่ให้บทเรียนสอนใจได้ดีมากๆเลยนะคะ นางเอกของเรื่องนี้เนี่ยมีความเท่ที่สูงมากในยุคสมัยที่ผู้คนมองว่าผู้ชายนั้นคือพระเจ้านะคะ และผู้หญิงเนี่ยต้องสงบเสงี่ยมและมีหน้าที่แค่ออกเรือนเท่านั้น เพิ่มความมันด้วยฮ่องเต้ที่หัวใจมืดบอด และหลงใหลในอำนาจของตัวเองมากๆ ทั้งเรื่องการเมืองและความรักจะสนุกแค่ไหน ไปดูซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ ฮวาจื่อบุปผาเทียมเพชรนั่นเองค่ะทุกคน แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็บ่งบอกถึงความเท่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ฮวาจื่อบุปผาเทียมเพชร ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแนวพีเรียดโรแมนติกดราม่า ผู้หญิงเก่งผู้หญิงต้องสู้นะคะ โดยได้นักแสดงอย่างหูอี้เทียนและจางจิ้งอีค่ะ เรื่องราวบอกเล่าถึงยุคสมัยที่ผู้ชายเป็นใหญ่ และผู้หญิงมีหน้าที่คือออกเรือนและเป็นภรรยาที่ดี ผู้ปกครองบ้านเมืองอย่างองค์ฮ่องเต้มีหัวใจที่มืดบอดและใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องใช้รังแกคนอื่นนะคะ ฮวาจื่อนางเอกของเราเนี่ยนางเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลขุนนางที่สูงศักดิ์และมีอิทธิพลมากๆเลย มีความซื่อสัตย์และไม่เคยรับสินบนใดๆเลย เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด รักอิสระและรักในการเดินทาง นางเดินทางมาแล้วทั่วเลยนะคะ กับปู่ของนาง ตระกูลของนางเอกเนี่ยเลยมีลูกศิษย์ที่นับถือมากมายเลยค่ะ นางเป็นคนที่กล้าหาญกล้าพูด กล้าทำ แต่ความกล้าของนางเนี่ยมันไปขัดหูขัดตากับองค์ฮ่องเต้เลยค่ะ ด้วยความที่ตระกูลของนางเนี่ยก็มีอิทธิพลมากๆเลย ฮ่องเต้เนี่ยที่มีเพียงอำนาจใช่ไหมคะ และนิสัยเนี่ยที่ยอมรับความจริงไม่ค่อยได้ ฮวาจื่อของเราเนี่ยก็เลยถูกกลั่นแกล้งด้วยการถูกยึดทรัพย์ค่ะ และทำให้ตระกูลของนางฮวาจื่อเนี่ยเป็นตระกูลที่กำลังจะล้มละลายไปนั่นเอง และคนที่มาทำหน้าที่ยึดทรัพย์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นพระเอกของเรานั่นเอง กู้เยี่ยนซีนะคะ เขาคนนี้เป็นถึงหลานของฮ่องเต้เลย แต่ไม่ใช่หลานรักอะไรนะคะ เพราะฮ่องเต้เรื่องนี้เนี่ยน่าจะรักใครไม่เป็นค่ะ แอดคิดว่าเขาเป็นเด็กที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ พระเอกของเราเนี่ย เพราะเขาเนี่ยถูกส่งให้ไปรบที่ทางเหนือตั้งแต่วัยเยาว์ พอกลับมาปรากฏว่าต้องทำการยึดทรัพย์คนอื่นนะคะ แถมถูกกดดันให้ทำหน้าของตัวเองให้เสียโฉม เพื่อจะไม่ได้ต้องแย่งชิงบัลลังก์นั่นเองค่ะ บางทีแอดก็คิดนะคะว่าฮ่องเต้เรื่องนี้เนี่ยมีนิสัยที่เด็กมากๆเลย ทั้งความคิดและการกระทำเลยนะคะ พระเอกตอนไปยึดทรัพย์เนี่ยก็ใส่หน้ากากไปนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย เขาเนี่ยก็จะช่วยเหลือนางเอกเท่าที่จะช่วยได้นะคะ ในตอนที่วาจือถูกสำนักสัตตดาราหาเรื่องใส่ร้ายนะคะ พระเอกเนี่ยก็ช่วยเหลือนางเอกไว้นะคะ แถมช่วยในตอนที่นางเอกถูกโบย เพราะถูกจับได้ว่าแม่ของนางเอกเนี่ยแอบซ่อนเงินไว้บางส่วนนะคะ พระเอกก็ได้พานางเอกเนี่ยไปรักษานั่นเองค่ะ ฮวาจือนางเอกของเรานะคะ เป็นสาวที่เข้มแข็งมากๆ และไม่ยอมจำนนต่อการกลั่นแกล้งครั้งนี้ที่มันไม่ยุติธรรมแบบนี้เนี่ย ในยุคสมัยที่ผู้ชายต้องเป็นผู้นำ แต่เนื่องจากตระกูลของนางเหลือนางเพียงคนเดียวนะคะ เพราะผู้ชายคนอื่นเนี่ยต่างก็ถูกเนรเทศออกไปทั้งหมดแล้ว นางก็เลยต้องเป็นผู้นำเพื่อกอบกู้ตระกูลของนางให้ฟื้นฟูอีกครั้ง นางเนี่ยหัวการค้านะคะ เอาเหล้าไปขายนะคะ เพื่อเอาทุนมาทำการค้า แถมยังหาเงินมาไถ่ตัวของคนตระกูลฮวาอีกนะคะ คือเหนื่อยแทนนางเอกมากๆเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวนางเอกเนี่ย ก็เลยได้สนิทกันมากขึ้นจากการเผชิญความลำบากมาด้วยกัน วาจื่อเนี่ยก็สอนให้ทั้งแม่และสาวรับใช้มาทำการค้าขายเพื่อหาเงินนะคะ ส่วนพระเอกเนี่ยเขาคนนี้ช่วยเหลือนางเอกอยู่ตลอดค่ะ เมื่อถึงเวลาว่างพระเอกของเราเนี่ยก็จะมาช่วยค่ะ นั่นเป็นสาเหตุทำให้วาจื่อเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับพระเอกนั่นเอง พระเอกของเรานะคะ กู้เยี่ยนซีเนี่ยยังมีน้องสาวอีกหนึ่งคน แต่น้องเนี่ยเป็นเด็กที่ออทิสติกนะคะ น้องสาวเย่าเนี่ย ซึ่งในสมัยก่อนน่ะ ผู้คนก็ไม่รู้หรอกว่าออทิสติกเนี่ยมันคืออะไร ก็เหมารวมกันไปเลยว่าเป็นบ้านะคะ ด้วยความอับอายของพวกผู้ใหญ่ที่หน้าบางทั้งหลายเนี่ย น้องก็เลยถูกขัง แล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องก็หลุดหนีออกมาได้นะคะ ได้มาเจอกับนางเอกด้วยความบังเอิญ ฉากนี้คือดีมากๆเลยค่ะ แอดชอบมาก เพราะน้องสาวเห็นความเป็นอยู่ของนางเอกน่ะ น้องอยากอยู่แบบนี้มากกว่า อยากแบบว่ามีเพื่อนนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรทำนองนี้นะคะ และครั้งนี้นะคะ น้องสาวเนี่ยก็ได้แสดงความเก่งของน้องออกมาในด้านการรักษาการแพทย์นั่นเอง น้องสามารถรักษาย่าของนางเอกได้ ทำให้พระนางได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วน้องสาวของเขาเนี่ยมีความสามารถที่เก่งมากๆเลย ไม่ใช่คนบ้าแม้แต่อย่างใด โคตรกินใจเลยค่ะทุกคน ด้านเส้นทางความรักของคู่พระนางนะคะ ถือว่าปั้นนานพอสมควรเลยค่ะ ก็เข้าใจได้ เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดมันแสนจะยุ่งเหยิงมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นความสัมพันธ์แบบค่อยๆรักกันไปค่ะ แบบเรียนรู้ผ่านเหตุการณ์ที่แสนยากลำบากนี้ เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ต้องต่อกรกับมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้น เรื่องการเมืองของเรื่องนี้เนี่ยคือเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็มีเรื่องของสำนักนั้นสำนักนี้ศาลนั่นศาลนี่นะคะ เหมือนความเก่งของฮวาจื่อนางเอกเนี่ยจะไปขัดแข้งขัดขาราชสำนักสุดๆไปเลยค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็ถ้าอยากจะเห็นความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งของฮวาจื่อนะคะ อยากรู้ว่าพระเอกเนี่ยช่วยนางเอกแบบไหน และจุดจบของฮ่องเต้และเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้ที่โยคุและทาง True ไอ ดี ได้เลยนะคะทุกคน ปังมากค่ะทั้งการแสดงและบท ก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใดเนี่ย แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน